ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่50ตารางวานะครับเหมาะสำหรับท่านที่งบน้อยนะครับงบไม่มากนะครับอยากจะมีที่ดินนะครับเอาไว้ปลูกบ้านอยู่นะครับยังเหลือพื้นที่นะครับเอาไว้เป็นที่จอดรถปลูกต้นไม้ขิงข่าตะไคร้นะครับได้เลยนะครับเนี่ยครับของเราถมให้แล้วนะที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับเจ้าของแถมบ้าน พักให้หนึ่งหลังนะครับนะครับเป็นบ้านปลูกใหม่นะครับก็อยู่ได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ง่ายๆนะครับสบายๆนะครับ เช้าไปทำงานเย็นกลับมานอนพักยังได้เลยนะครับเพราะว่าแถวนี้นะครับเพื่อนบ้านเยอะนะครับไม่เปี่ยวนะครับนี่นะครับ เนี่ยครับเพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะนี่ครับถือว่าเป็นชุมชนนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปด้านหน้านะครับก็จะเป็นถนนหมายเลข5036นะครับออกไป90เมตรนะครับนิดเดียวนะครับ นี่ครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับเราวิ่งย้อนกลับนี่นะ จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น340นะครับเข้ามาก็อยู่ที่1กิโลกับอีก400เมตรนะครับ แล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่31กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่32กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางนะนี่ครับแล้วก็ถนนนี้นะครับ เขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ปีหน้านะครับน่าจะเป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับนะนี่ครับเพราะว่าทางอบตนะครับแจ้งมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเป็นเป็นถนนคอนกรีตนะครับตอนนี้เป็นถนน ลูกรังนะครับกว้างนะครับนั่นนี่ครับดูจากเสาเขตนะครับแล้วนี่นะครับ กว้างอยู่ราวๆประมาณ8 เมตรเลยนะครับกว้างมากนะครับ นี่ครับพอเราออกไปนี่นะครับนั่นนะครับออกไปประมาณกิโลกว่านะครับด้านหน้าก็จะมีปั๊มปตท.มีเซเว่นนะครับเดินทางง่ายนะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับฟืบมานี่นะครับจะถึงแปลงที่ดินของเราละนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะนี่ครับตรงนี้นะครับนี่ครับเรามาตามนี่เลยครับเราจะได้หน้ากว้างที่ติดถนนนะครับอยู่ที่14 เมตรนะครับ นี่ครับที่ดินแปลงเล็กๆนะครับเอาไว้ ปลูกบ้านอยู่อาศัยเนี่ยเหมาะเลยนะครับสำหรับท่านที่งบน้อยงบไม่มากนะครับเนี่ยครับแนวเขตเราถึงตรงนี้นะเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยครับย้อนกลับไปนี่นะครับหน้ากว้างนะครับอยู่ที่14เมตรนะครับแล้วก็ความลึกนะครับนะเนี่ยครับจากนี่นะครับเราตรงไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ14เมตรเช่นกันเนี่ยครับ ครับสำหรับท่านที่งบไม่มากนะครับงบน้อยเนี่ยครับกำลังจะขยับขยายนะครับอยากจะมีที่ดินนะครับ เป็นบ้านอยู่อาศัยเนี่ยถือว่าเหมาะมากนะครับเจ้าของขายเหมาเลยนะครับขายเหมาอยู่ที่ 880,000 นะครับนะ นี่ครับผมเดินมานะครับเจ้าถิ่นเป็นไงเนี่ย มันจะแหบผมหรือเปล่าเนี่ยดู นั่นนะยืนนิ่งๆในมองนั่นนะครับเนี่ยนะเขาเรียกว่าพร้อมจู่โจม เนี่ยนะครับนั่นเนี่ยมันดุนั่นเนี่ยครับเนี่ยดุ เนี่ยเขาเรียกบางคนที่เขา เลี้ยงห่านเอาไว้เฝ้าบ้านนะครับนี่เลยนะครับเพราะว่าห่านเนี่ยเวลามีใครแปลกปลอมเข้ามาเขาจะร้องนะครับนะเนี่ยครับแน่ไหม มีใครเข้ามาอาณาเขตเขาก็จะร้องเลยก่อนเลยนะครับ เฝ้าบ้านดีนะครับ เนี่ยสมาชิกเขาเยอะด้วยนะเนี่ยนะครับเนี่ย นี่นะครับของเราถึงตรงนี้นะนี่ครับต่อเขตเรานะครับแล้วก็จากนี้ปึ๊บมานี่เลยนะครับ ไปถึงโน่นนะครับ ด้านหน้า มาถึงหลักเขตตรงนี้นะนี่ครับอยู่ที่14เมตรนะครับอ่ะผมต้องออกห่าง เจ้าถิ่นก่อน นี่ พร้อมที่จะแหบนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับเนี่ยครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่นะครับยังมีพื้นที่เหลือนะ โอ้โหมันร้องกันระงมเลย นี่ครับเรามีพื้นที่เหลือนะครับจะเอาไว้เป็นที่จอดรถหรือว่าเราจะปลูกบ้านเพิ่มนะครับเราก็ปลูกได้นะครับเนี่ยครับนี่ผมให้ดูบริเวณโดยรอบก่อนนะครับนะเนี่ยครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านบนนะครับ หน้าบ้านนะครับคุณลุงก็ยังปลูกต้นมะม่วงเอาไว้2ต้นนะครับเนี่ยกำลังโตเลย นี่ครับของเราจะเป็นพื้นที่ถมให้หมดแล้วนะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะครับถมให้หมดแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมพามาดูด้านหลังนะนี่ครับนี่ครับแนวเขตถึงตรงนี้นะครับนะนี่คือแนวเขตเรานะครับ ครับแล้วก็จากนี้นะเนี่ย นู่นเลยนะครับไปนู่นนะครับเนี่ยตัดตรงๆไปนี่นะครับ เนี่ยเขาเป็นไงเขามีความสุขกับการกินนะครับเจ้าห่านนี่เป็นไง <laughs> ไปใกล้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะแหบ <laughs> ครับเดี๋ยวผมพาไปดูนี่คือตัวด้านข้างนะครับตัวบ้านนี่คือต้องบอกก่อนเราแถมนะนี่ครับ นี่ครับแต่ FC ก็เรียกว่าห้ามตินะครับเราต้องบอกกันก่อนนะครับเพราะว่าคือคุณลุงเนี่ยคือขาย ที่ดินนะครับแถมบ้านพักให้เลยนะครับสภาพบ้านก็ถือว่าอยู่ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เขาเรียกว่าอยู่ง่ายๆสบายๆเนี่ยครับไม่ได้เน้นติดหรูหรานะ เนี่ยครับอยู่ได้สบายๆนะครับ หลบ แดดหลบฝนได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับสำหรับท่านที่งบไม่มากนะครับกำลังขยับขยายนะครับอยากจะมีที่ดินนะครับ เนี่ยครับเอา เป็นของตัวเองนะครับ อยู่บ้านนะครับเนี่ยมีอยู่บ้านของเราเองสบายๆนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเราก็ปลูกต้นไม้โน่นนี่นั่นนะครับเนี่ยพอเราขึ้นมานะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ระเบียงหน้าบ้านนะนี่ครับ ตรงระเบียงหน้าบ้านนะครับถ้าเรามีงบเหลือนะนี่ครับ ตรงด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราสามารถที่จะ ต่อชายออกไปอีกได้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ยด้านหน้านะครับเนี่ยต่อชายออกไปได้จอดรถก็ได้วางโต๊ะวางของได้อีกนะนี่ครับเนี่ยตรงระเบียงด้านหน้านี่ครับเนี่ยครับสามารถต่อเติมได้เลยเนี่ยอย่างด้านข้างเหมือนกันเนี่ยด้านข้างก็สามารถที่จะ ทำเป็นระเบียงทำเป็นชานออกมาหลบฝนหลบอะไรได้เก็บของได้เลยนะนะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ในตัวบ้านนะนี่ครับ นี่นะครับเราเข้ามานะครับครับส่วนที่เป็นพวกโต๊ะเตียงพวกอะไรนะครับของทางคุณลุงนี่นะครับเนี่ยคุณลุงไม่ได้ให้นะนะครับเนี่ยแล้วก็ให้เฉพาะสิ่งปลูกสร้างนี่ครับดูสภาพเหล็กซะก่อนนะนี่ครับ สภาพเหล็กนี่ก็เพิ่งจะทำใหม่ๆนะครับเดี๋ยวนี้จะปลูกบ้านพักแต่ละหลังนะครับ หลายตังค์นะครับเพราะเหล็กแพงอะไรแพงหมดนะครับ นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเรากั้นห้องเป็นสัดเป็นส่วนนะครับก็อยู่ได้แล้วนะนี่ครับสำหรับพ่อแม่ลูกนะครับสำหรับ ท่านที่งบไม่มากนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับเจ้าของขายอยู่ขายเหมาเลยครับอยู่ที่ 880,000 นะครับของเราอยู่ใกล้ๆความเจริญนะครับ นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับนะที่ทางคุณลุงเอาตู้กั้นไว้นะครับเราอยากจะกั้นอะไร ของเราก็ได้นะครับ นี่ครับทางคุณลุงที่บอกขายเนี่ย ลูกๆนะครับให้กลับนะครับเพราะว่าคุณลุง เกษียณอายุแล้วนะครับมาอยู่คนเดียวนะครับลูกเป็นห่วงนะครับอยากให้กลับนะครับคุณลุงกะอุตส่าห์ว่าอยากจะปลีกวิเวกนะครับไปอยู่คนเดียวนะครับทำงานมาเหนื่อยมาทั้งชีวิตละนะครับ แต่ลูกๆให้กลับนะครับให้กลับไปอยู่ด้วยนะครับคุณลุงเลยต้องบอกขายนะครับ นะครับก็จะเป็นห้องโล่งๆนี้นะครับเนี่ยเพราะว่าคุณลุงอยู่คนเดียวนะครับเราอยากจะกั้นเพิ่มเติมนะครับเราก็มากั้นเอานะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ในห้องน้ำก็ง่ายๆสบายๆนะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับ คุณลุงก็ต่อออกมาทำเป็นห้องครัวนะครับนะก็จะมีเครื่องซักผ้านะครับมีที่ล้างชามนะครับ หรือว่าเราอยากจะมาทำเพิ่มเติมนะครับเนี่ยเราเหลือพื้นที่นะเนี่ยอีกด้านหลังอีกหน่อยนึงนะครับทำเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะครับเมื่อกี้ผมพาดูในครัวห้องน้ำหมดแล้วนะครับอ่ะเนี่ยครับพอมาอยู่ตรงข้างนอกนะครับลมเย็นสบายมากนะครับ เนี่ยออกมาก็มาเจออีกฝูงห่านเจ้าเดิมอีกแล้วนะครับเดี๋ยวดูเขามองอยู่นะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่50ตารางวานะครับ แถม บ้านพักให้หนึ่งหลังนะครับนะนี่ครับท่านใดที่อยากจะชมพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 098 915 8974 นะครับแจ้งล่วงหน้ามาหน่อยนะครับเนี่ยครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ก็ bye bye ขอบคุณครับ